ค่ะ
เปิดแบบฝึกหัด
เจอแล้วค่ะ ทักไป
2 วันนี้ไม่ทำในสมุดนะคะ วันนี้ทำใน
เดี๋ยวใครจะตัดคิวตัด
หน้า62หน้าเดียวนะลูกอย่าเพิ่งไปมองหน้า63นะคะ
นี่ทำไมสมุด
เพราะหน้า63เป็น4 หลัก
ค่ะ
คนเก่งอย่าเพิ่งไปมองหน้า 63นะคะ
อ๋อมีสี่หลักค่ะ
เพราะว่ามัน4หลักนะคะ การบ้าน
และหยดไข่
การบ้านหน้า62นะคะ
มีค่าหนึ่งใหญ่และค่าสองใหญ่
ใช่ทำทั้งหน้าเลย การบ้าน
เดี๋ยว
แม่ก็มาครูถูกรอบจะสอนวิธีคูณวิธีหารเนาะ
นะ
เดี๋ยวก่อน
การบ้านหน้า
อุ้ย
เดี๋ยวครูเขาจะบอกอยู่หน้าไหนแบบฝึกหัดด้วย
2
ถูกหรือเปล่าอ่ะ แม่ถูกหรือเปล่า
อ้าวมีคนเพิ่งเข้ามายังไม่รู้นะคะครูแพรวบอกเขียนบอกว่าเป็นแบบฝึกหัดแล้วกันนะคะ
แม่ถูกหรือเปล่า ผมจะไป
แบบฝึกหัดนะลูกนะไม่ใช่หนังสือนะคะ
ถูก
จ้าโชว์ให้ดู
นี่ครูแพ้ว่า
แบบฝึกหัดหน
นั่น หายแล้วนี่ครู
้
ไงรู้ไหม
จ้าโชว์ให้
มี
า 62นะคะ
นี่ แบบฝึกหัด
อยากปิด
หนูดูข้อ
ไป
ใหญ่เขาให้เติมอะไร
สอง
ผล
โจทย์
เติมผลหารค่ะ
เติมผลหารก่อนที่เราจะเติมได้เราต้องไปแสดงวิธีทำในกระดาษทดค่ะลูก
เติมผล
หนูนั่งมองเฉยๆไม่รู้คำตอบแน่นอน
อ๋อ
หนูต้องไปหากระดาษทดมากระดาษเปล่ามาค่ะ
อืมฮึ นี่เตรียมมาแล้วค่ะ
นั่งดูตัวเลขเฉยๆเราหาคำตอบไม่ได้
ลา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 
เราต้องมีกระดาษทด
ทั้
ไว้เล่มหนึ่งเลยกระดาษ
งหมดเลยนะทั้งหมดเลยรู้ไหมทั้งหมดแล้วนะ
เรียนเลขต้องมีกระดาษทดนะคะ
พ่อเลยเดี๋ยวค่อยมาเขียนความหมายทีหลัง
นี่
ไม่ไหนไปเรียนก่อน
ในหนังสือเป็นแบบนี้ ข้อแรก
นี่
ฟังแบบคิดดื้อมากไม่เคยเห็นเลย
เดี๋ยวดูก่อน ใครน่าจะตอบได้ข้อแรก
ที่เขาอะ
ปีใหม่ตอบได้ยังคะ ยังเลย เพราะทุกคนกำลังหากระดาษทดอ้าวเราก็หากระดาษทดเหมือนกัน
หมดในการตอบ ปล่อย แล้วต้องเขียน
ครูแพรวก็ไปหากระดาษทดมาแล้ว สมมุติว่าครูแพรวมีกระดาษทดแล้ว อ้าว กระดาษทดอยู่ตรงนี้ กระดาษทด อ้าว ควรทำในกระดาษทดแล้วจะได้มาเติมคำตอบในแบบฝึกหัดได้ วิธีทำในกระดาษทด
ครูมีจะทำให้ดู
ในนี้เหรอ
ตั้งหารยาวไปเลยนะคะ
ทดสอบทดสอบ
ตั้งหารยาวไปเลย ตั้งหารยาวในกระดาษทดเราไปเลย เสร็จแล้วชูให้คุณแพรวดูทีละคน อ้าว มีคนเสร็จแล้วเหรอ โฟโต้หลับแล้วอ่ะ
ยกให้ครูดูดิครูบอกว่าถ้าเสร็จแล้ว
คูณอะไรได้หนึ่งหลักแรกหนึ่งน้อยกว่าสาม
3
ไม่มี ทำยังไงคะ
สามอะไรดีค่ะ
ไปเลยก็ใส่หนึ่ง นั่นก็คือ7 7ไหมคะ
อ่ะขยับไปอีกหลักหนึ่งสามคูณอะไรได้15
3 คูณ 5 ค่ะ
3 5 15 3 5 15
สาม
3 5 15
นี่จะ
นั่นไม่ใครไปไอตัวเช็คไอ้นี่เหี้ย
สามห้าห้า
เช็คพวก ที่ไปหาตัว
ใส่ห้าข้างล่าง
ลบ
ใส่สาม
กัน
แม่ศูนย์
ก็ดี
มาสามได้หก
ข้างล่าง
สามคูณอะไรได้หกคะ
สาม ได้หก
โหลค่ะ
คูณ 2ค่ะ
คูณสองได้หกหกลบหกเหลือ
ตั้งของสีต่างตั้งไปแล้วค่ะ ตั้งไปแล้ว
เหลืออะไร
6 ลบ 6 เหลือ
ใช่ค่ะ
หรือยังจบหรือยังได้คำตอบหรือยังคะ
หมดเท่าไหร่
ได้แล้วค่ะ52ค่ะ
ได้แล้วครับ
ตอบไปใส่เลยโอ้โหง่ายมาก ง่ายไหมลูกใครยังไม่ได้คำตอบ
เหรอ
เอา52ไปใส่เลย ตอบ52ได้ยังคะข้อแรก
3 1 3ไม่ได้เพราะหนึ่งหนึ่งต้องใส่โอ้หลานครูก็เร็วได้เกิน
ข้อแรก
ป้ากันเลย
กระดาษทด
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวป้าบอกคำตอบ
อ่ะ krupraew ให้เลือกหนึ่งข้อ ให้ krupraew ทำข้อไหนให้ดูอีกในแปดข้อนี้
ก็สวัสดีเหมือนกันในห้องนะ
ข้อ 8ค่ะ
ไม่ตรงช่องสี่เหลี่ยมที่เขาให้แปลภาษาไทย
ข้อ 8ค่ะ
แล้วใช่ไหมลูกอ่ะ
ข้อ 8
อ่ะแปดอีกข้อหนึ่งที่เราจะทำให้ดู วิธีทำข้อ8เพื่อนว่าแต่ทำข้อ8ให้ดูหนึ่ง
ถ้าใส่พวงเนี่ย
ข้อ8โจทย์ว่าอะไรลูก
ตามรอยเหมือนเดิม
876 หาร 6ค่ะ
876หาร6
6หาร
อะไรได้8
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเอาใกล้เคียง6 1 6 6 2มันไป12มัน
1 6 6 1 6ค่ะ
6 1 6 6 1 6 8 ลบ 6เหลือ
อ้าว หนูไม่รู้ว่าลบ 6เหลือ2ค่ะ
8 ลบ 6
เหลือ2ดึง7ลงมา6คูณอะไรได้27
2 3 8 6 24
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30
6 4 4
มีค่ะ
เกินแล้ว
ไม่มีค่ะ
4ค่ะ
มีค่ะ ใกล้เคียง
เอาใกล้เคียง
4
ก็คือ24ค่ะ ใกล้เคียงคือ
6 4 24
24ค่ะ
24 หาร27ลบ24 เหลือ
ลบกัน27ลบ24 7ลบ4เหลือเท่าไหร่คะ
3
3
3ค่ะ
3 ค่ะ
เหลือ 3 2ลบ2เหลือ 0ไม่ต้องใส่ดึง6ลงมา6คูณอะไรได้36คะ
มี
6 คูณ
6
1ได้
6 6 3 6 ก็ได้
ฮะ 6
คูณ
6
คูณอะไรได้ 36นะคะ
1
6 ค่ะ
6
6คูณ 6ได้ 36
คู ณ
4 6 5
6ลบ6เหลือ
6ลบ6เหลือ0 3 ลบ
0 3 ลบ3เหลือ
3 เหลือ 0
0ตอบได้หรือยังคะอันไหนคือคำตอบของเรา
146 ค่ะ
146
ข้างบน
140
146
ข้อที่8เลย
ยินดีต้อนรับ
เอาไปเติมในข้อที่8 เลย
อ โดยัส
ได้ไหมคะ1ใหญ่ผ่านไหมคะ1ใหญ่
โดยัส สระอี
ข้อ8
สระอี
8 7 6หาร6เท่ากับ
เขียน นะ สระอี จำสระอีสิไปจำลูกยิ้มสิสระอี
146เติมหรือยังลูก
นอน เอาเขียนดิ ลบเข้ามา
เติมแล้วค่ะ
146เติมแล้วใช่ไหมคะ
สระอี
ค่ะ
ใช่ข้อ2ใหญ่ครูแพรทำให้ดู1 ข้อ
เขียนสระอีลูกยิ้มนั่นแหละ นอนหนู นออีนออินดี ตอ
ทำข้อ2ใหญ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้เรียนเลขนะลูก
วออีทีดอดิ
ไม่ทำภาษาไทยนะคะ
ดิ
เดี๋ยวทำเลขไม่เป็นนะคะอ้าวข้อ 1โจทย์ว่ายังไงลูก
สระอี
162หาร3ค่ะ
ก็เหมือนเดิมแต่
162หาร3
ต้องต่อเต่า
เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม
เท่ากับ
ตอ
วิธีทำอ้าวหารยาวเลยลูก วิธีทำตั้งหารยาว
อ หนู
162หาร3ทำยังไงก่อนคะ
สามไม่มีสามหนึ่งสาม
ตั้งลงมาตั้งขึ้น
สาม
เลข
หลักหน่วยไม่ได้
1น้อยกว่าเลข3
วงล่าง
3คูณอะไรได้1มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเราขยับไปรวมกันเป็น 16 3คูณอะไรได้16คะ
ไม่ได้ 16 ไม่สามห้า15
ผม
ต้องมือเล่นสามอัน
ไม่ได้เอาต้องเอาแค่ห้าเอาแค่ห้าเอามันเกินดิ
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 เลยแล้วเอาอะไรคะใกล้เคียง
16 5 15 แปดเลยห้าไม่เคียง
ห้า
แปด
ห้า
สามห้า
3 5 15เก่งมาก
สาม
ให้เลย
5
ก็เขาให้โทษในนี้ไม่ใช่เหรอัลูก
เอามาลบก น
เราการเป็น
6 ลบ 5เหลือ
หกลบห้าเหลือหนึ่ง
เยอะ
1ดึง2ลงมา ทำยังไงต่อคะ
ตั้งอะไรไม่ได้ตั้งเหรอ
3คูณอะไรได้12
3 3 2 6 3 3 9
3คูณอะไรได้12คะ
ตั้ง
สาม
4ค่ะ
3 4 12ลบกันค่ะ2ลบ2เหลือ
สามสี่ค่ะ ศูนย์ค่ะ
0 1ลบ1เหลือ
เรื่องวันที่
ศูนย์ค่ะ
0นี่หารยาวเราจบแล้วตั้งหารยาวแบบครูแพรวลงไปในแบบฝึกหัดเลยนะลูก
เดียว
ต่อไป
ค่ะ
หารยาวจบแล้วอันนี้หารยาว อีกฝั่งหนึ่งขวามือเขาให้หารอะไรคะ
ได้ใช่ไหมเนี่ยไอ้
เนื้อหารสั้นค่ะ
เขาให้หารสั้นครูแพรวขอต่อข้างล่างนะคะ
เข้าใจปะ
ส่งไป
เขาให้หารสั้น
ยังไงต่อ
หารสั้นแล้วก็คว่ำถ้ำลง แล้วก็คว่ำถ้ำลงแบบนี้162หาร3 3คูณอะไรได้1มีไหม ไม่มีขยับไปเป็น16 3คูณอะไรได้ 16 คะใกล้เคียง
ต้องอะไรคุณ
5 5
สามห้า
3 5 15
ไปตกอยู่บน
ลบ16
หนูหิวสิ
16 5ได้
กินขนมก่อนจะได้ไม่สั่น
เท่าไหร่คะ เหลือ
อยากเขียนบนโต๊ะก็ไปแบกตัวเล็กลงมาตั้งตรงนี้ไป
หนึ่ง หนึ่ง
3 คูณอะไรได้ 12
เขียนบน
4ค่ะ
เอาไหมโต๊ะไม่ยายจะเอาให้
3 2ตอบเท่าไหร่
ดูได้บันได เอาปะ โต๊ะ VIP อย่างเงี้ยมาลูกโต๊ะเข้ามาลูก
อันนี้หารสั้น ตอบเหมือนกันเลยไหม
เหมือนกันเหมือนค่ะ
สั้นกับ ตอบเหมือนกันเลยตอบตอบ ตอบเท่าไหร่คะ
เขียนไปก่อนต้นเลขอ่ะ
คำตอบเท่าไหร่ลูก เงียบกริบทุกคนกำลังเขียนในหนังสือตอนนี้ตอบเท่าไหร่คะ
54ค่ะ
4คำตอบเลขไทยหรืออาราบิก
ค่ะ เลขไทยค่ะ
ใช่ค่ะ
เขียนสวยๆสีม่วงเห็นไหมลูกสีม่วงอ่ะเปลี่ยนใหม่เป็นสีน้ำเงินละกัน
โต๊ะนี้โต๊ะว่างอีกบอกมัน โต๊ะเรียน
ตอบ
คุณพ่อโต๊ะก่อน
เป็นเลขไทยนะคะ54เสร็จแล้วหนึ่งข้อ อันนี้คือข้อ2ใหญ่เป็นตัวอย่าง
krupraew ครับ
ข้อต่อไปเลยครับขนมปัง
หนูเพิ่งเข้ามา หน้าไหนเหรอครู
หน้าที่62ลูกเนี่ยครูแพรวเขียนไว้การบ้านแบบฝึกหัดหน้า62เห็นไหมครับสุดหล่อ
เป็นหน่อยมองตัวเนี่ยทั้งตัวทุกอย่างเลยมันไม่ตกยังกา
เสร็จแล้วข้อต่อไปเลยลูก ใครไม่เข้าใจข้อไหนถามได้
ค่ะ อืม
เรียนก็ได้นี่เพราะว่าทางคือตัวสิ่งเดียว
ทางนี้ข้อ1ใหญ่
เล่นหนูมันก็
คน ก่อนจะโกง
ข้อ1ใหญ่
อะไรมา
และ2ใหญ่
krupraew ปิดไมค์อยู่ค่ะ
หนูทำได้กันไหมลูกหนึ่งหน้าเดี๋ยวครูแพรเอาออกไปสร้างอัลบั้มให้แล้วโอเคไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
ถ่ายรูปส่งในอัลบั้ม
ค่ะ ค่ะ
ตัวเป็นไงโตนี่ยังตาขาว
ค่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
อยู่
สวัสดีค่ะ
ไหนทำอะไรกันบ้างล่ะดูดิ
ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ